วันอาทิตย์อำนาจบารมีค่ะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะอยากจะขยายธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูคนที่มียศมีตำแหน่งอยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใช้สีที่เพิ่มอำนาจบารมีนะคะมีสีชมพูอ่อนสีชมพูเข้มแล้วก็สีแดงนะคะสามารถเลือกที่คุณชอบได้เลยนะคะตัวนี้จะช่วยเสริมให้คุณเนี่ยหน้าที่การงานขยับขยายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็ด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ
สุขภาพค่ะเหลือกินเหลือเก็บแล้วมาดูแลสุขภาพและเพิ่มนะคะสีที่เสริมในเรื่องของสุขภาพของคนวันอาทิตย์ด้วยนะคะมีเหลืองเทาขาว silver และสีทองนะคะสีสีนี้จะเสริมในเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะมั่งมีมั่งคั่งเหลือกินเหลือเก็บแล้วใช้กระเป๋าที่เสริมคุณในเรื่องของสุขภาพด้วยจะยิ่งดีค่ะ อ่ะ มีใครก็ทำให้เบอร์นี้ไหมลูก
แล้วก็ด้านโชคลาภลาภลอยของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะสีเขียวเหนียวซับค่ะ
กำลังเริ่มต้นสร้างชีวิตนะคะมาได้สักพักหนึ่งแล้วอยากได้รับการสนับสนุนอยากได้รับการส่งเสริมนะคะทำอะไรก็ดูราบรื่นแล้วง่ายไปหมดใช้สีเขียวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สีเขียวจะเป็นสีที่สนับสนุนคุณนะคะ
แล้วก็เงินทองทรัพย์สมบัติของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสีม่วงสีดำและสีน้ำตาล
สำหรับคนที่เริ่มต้นสร้างชีวิตค่ะอยากให้การเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ยังไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาจะทำอะไรเลยแต่วันนี้แหละจะตั้งแล้วนะจะลุยแล้วอยากได้กระเป๋าที่เสริมส่งในเรื่องของการเงินการทองเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการเริ่มต้นสร้างสีม่วงสีดำสีน้ำตาลตอบโจทย์คุณค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ